สวัสดีค่ะ <laughs> พลอยนิสารายงานตัวเด้อค่ะนะคะ กินสุกี้นำกันนะคะ เดี๋ยวขอเว้าจักน้อยหนึ่งโอ้ยตะกี้นี่ โอ้ยกะละซื้ออันนี้แล้ว เอ้า มันก็หลายแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวไปหันไปเห็นในไอเนี่ย ขนม โอ้ยมันมองเห็นบ่ขนมถ้วย น่ากินน่ากิน เขาเฮ็ดแซ่บอยู่เนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็สิกินก่อนค่ะนะคะพากินสุกี้นะคะพอกินสุกี้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่พลอยนิสาก็จะไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์นะคะ ไปพบปะหมู่หมู่นะคะ ปฏิสัมพันธ์นี้นะคือสำคัญที่สุดนะคะ เห็นรุ่นพี่เพิ่นเว้าเนาะอย่าลืมเด้ออย่าลืมไปคอมเมนต์กัน อย่าลืมไปทักทาย อย่าลืมไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์กันนะคะ พี่พลอยก็ไป ทุกมื้อน่ะ บางมื้อนี่ปวดขาหมดปวดขาหมดบางมื้อน่ะนะคะ นอนก่อนเด้อบ่ไหวแล้วปวดขาแล้ว อยู่จั่งซี้ล่ะทุกมื้อโอ้ยกว่าสิได้นอน เพื่อนๆเอ้ยกว่าสิได้นอนนะ เอ้าเดี๋ยวดูกระเด้งขึ้นมาแล้วเด้งขึ้นมาหมู่หลายแท้ๆนะคะพลอยนิสานะคะไอ้คนนู้นเด้งมาอีกแล้วเด้งมาอีกแล้วเด้งเด้งเด้งหลายหลายแดงจึ่งครึ่งอยู่ แล้วพี่พลอยก็เลยกลายเป็นว่า พอพอหมู่เข้ามาแล้วเนาะมันแดงแล้วนะพี่เราก็ต้องเบิ่งนะกว่าสิได้นอนน่ะโอ้ยตอบคอมเมนต์กันนะคะ นี่ล่ะต่างคนเขาเอิ้นว่าสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะต่างคนต่างตอบคอมเมนต์กันพลอยไปตอบของคอมเมนต์ของเพื่อนเพื่อนก็มาตอบของพลอยเด้งเด้งกันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังแดงจึ่งครึ่งอยู่นะคะโอ้พี่พลอยว่าเออพี่พลอยกับหมู่หลายคือกันเด้นะคะยังนึกในใจอยู่นะเออโตกับหมู่หลายคือกันเด้นะคะพลอยว่าแบบ ตัวพลอยนิสานี่ก็หมู่หลายเด้ถ้าหมู่บ่หลายมันก็บ่เด้งขึ้นมาแม่นบ่เขาเอิ้นว่าไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์กันมาพลอยไปเบิ่งคลิปเขาไปคอมเมนต์ให้เขาไว้นะคะแล้วเขาสิมาหรือบ่มาก็ตามแต่พลอยก็บ่ได้แบบว่าเออต้องกลับมานะจั่งซั้นพลอยบ่เคยคิดค่ะนะคะพลอยไปคอมเมนต์ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้พอเห็นนะสังเกตนะพี่ๆเพิ่นน้องๆพี่ๆเพิ่นน้องๆเพื่อนๆกลับกันมาหมดค่ะนะคะ กลับมาช่องพลอยนิสานะคะเราโอ๊ยมันก็มีความสนุกสนานมื้อมื้อหนึ่งบึดเดียวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด้ออย่าไปทิ้งกันเด้อค่ะนะคะเออพยายามไปมื้อมื้อหนึ่งพยายามไปไปไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์กันไว้นะคะ ไปทักทายกันไว้ไปตอบคอมเมนต์กันไว้นะคะ เขาสิมาหรือบ่มาก็ตามแต่นะคะ เราเราเฮ็ดของเราไปทำให้ดีที่สุดเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวพลอยเดี๋ยวพี่พลอยนิสากินสุกี้แล้วเนาะกินขนมแล้วเฮ็ดอีหยังแล้วพลอยก็ไปหาหมู่คือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวสิออกไปธุระนำกลับมาก็มาหาหมู่คือเก่านั่นล่ะนะคะ คลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านสร้างปฏิสัมพันธ์กันไว้เหมือนรุ่นพี่เพิ่นเว้าเนาะคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านสร้างปฏิสัมพันธ์กันไว้ไปทักทายกันไว้ไปคอมเมนต์กันไว้เรากับพวกเราก็สิมียอดวิวยอดเหรียญ <laughs> พี่พลอยบ่ได้หลายดอกได้เป็นเซนต์นี่ล่ะ <laughs> เป็นเซนต์พลอยก็ดีใจแล้วนะคะ เอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เดี๋ยวจะไปสร้างปฏิสัมพันธ์เด้อเดี๋ยวไปเที่ยวหากอกินสุกี้ก่อน